โทงเทง สรรพคุณและประโยชน์ของต้นโทงเทงฝรั่ง สี่สิบสอง ข้อ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะ กับช่อง Rose Travel คลิปนี้ก็จะขอนำเสนอสรรพคุณและประโยชน์ของต้นโทงเทงมาฝากกัน ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ สมุนไพรโทงเทงฝรั่ง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Cape Gooseberry ต้นโทงเทงฝรั่งมีเขตการกระจายพันธุ์กว้าง พบขึ้นเป็นวัชพืชทั่วโลก โดยจัดเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก มีความสูงของต้นประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ลำต้นแตกกิ่งจำนวนมาก จนเป็นพุ่ม กิ่งเป็นเหลี่ยม ตามข้อมีขนเล็กน้อย ลำต้นอวบน้ำ เปลือกเกลี้ยง เป็นสีเขียว ส่วนโคนของลำต้นเป็นสีม่วงแดง และค่อยๆจางไป ถึงปลายยอด ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ในประเทศไทยพบพันธุ์ไม้ชนิดนี้ได้มากทางภาคเหนือ บริเวณป่าเปิดและที่ชุ่มชื้นทั่วไป ที่ระดับความสูงจากน้ำทะเลไม่เกิน หนึ่งพัน เมตร ใบโทงเทงฝรั่ง ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปรี รูปไข่ หรือเป็นรูปขอบขนาน ปลายใบแหลมและแหลมยาว โคนใบเป็นรูปลิ่มหรือมน แต่บางครั้งก็เบี้ยว ส่วนขอบใบเรียบ หรือเป็นหยักซี่ฟันห่างๆ และบางครั้งก็ดูคล้ายเป็นพูตื้นๆ ใบมีขนาดกว้างประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร และยาวประมาณ สามถึงหก เซนติเมตร หลังใบเป็นสีเขียว ท้องใบมีขน มีเส้นแขนงใบประมาณ ห้าถึงเจ็ด คู่ ส่วนก้านใบยาวประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร ดอกโทงเทงฝรั่ง ออกดอกเดี่ยวๆตามซอกใบ ก้านดอกมีความยาวได้ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร กลีบเลี้ยงดอกยาวประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิเมตร แฉกลึกประมาณกึ่งหนึ่ง มีขนกระจาย มีเส้นกลีบเป็นสีเข้ม ส่วนกลีบดอกมีลักษณะเป็นรูประฆังบานคล้ายรูปกงล้อ เป็นสีเหลืองอ่อน เหลืองอ่อนแกมเขียว หรือเป็นสีขาว มีจุดสีน้ำตาลเรียงเป็นวงใกล้กับโคนกลีบดอกด้านใน ผิวกลีบมีขนกระจายด้านนอก ส่วนด้านในมีขนยาวที่โคน หลอดกลีบดอกยาวประมาณ สี่ถึงแปด มิลลิเมตร ปลายเป็นแฉกตื้นๆ ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม มีขนาดยาวประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร ก้านเกสรเพศผู้หนาเป็นสีน้ำตาลอมสีเขียวยาวเท่ากัน ยาวประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร ส่วนอับเรณูเป็นรูปขอบขนานยาวประมาณ สอง มิลลิเมตร เรณูเป็นสีเทา ส่วนรังไข่เป็นรีกลม ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร และก้านเกสรเพศเมียยาวเท่ากับก้านเกสรเพศผู้ หรืออาจจะยาวกว่าเล็กน้อย ยอดเกสรเป็นตุ่มๆ หยักเป็นพูสองพูสีเขียว โดยจะออกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ผลโทงเทงฝรั่ง ผลมีกลีบเลี้ยงที่ขยายหุ้มจนมิดผลมีลักษณะบาง มีสันสิบสัน ตรงสันมีเส้นสีม่วงตามยาว ผิวเป็นเส้นแบบร่างแห ลักษณะของผลภายในเป็นรูปรีเกือบกลม มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ผลอ่อนกลมใสเป็นสีเขียวอ่อน เมื่อแก่แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ภายในผลมีเมล็ดจำนวนมาก ส่วนเมล็ดมีลักษณะกลมแบน มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เมล็ดมีเมือกหุ้มคล้ายกับมะเขือเทศจำนวนมาก โดยจะติดผลในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สรรพคุณ ของโทงเทงฝรั่ง หนึ่ง ทั้งต้นมีรสขม เป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อปอดตับและทางเดินปัสสาวะ ใช้เป็นยาดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ สอง รากใช้ต้มกับน้ำรับประทานวันละสองครั้ง เช้าและเย็น เป็นยารักษาโรคเบาหวาน สาม ต้นตลอดจนถึงรากเป็นยาแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ สี่ ใช้เป็นยาแก้ไอ แก้ไข้ ห้า ใช้แก้หวัดแดด ไอร้อนในปอด หก ทั้งต้นใช้เป็นยารักษาโรคหอบหืด ด้วยการใช้ต้นแห้งครึ่งกิโลกรัม นำมาต้มกับน้ำ เติมน้ำตาลกรวดลงไปเพิ่มความหวานเล็กน้อย โดยให้รับประทานหลังอาหารครั้งละ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง วันละสามครั้งติดต่อกัน สิบ วัน และให้หยุดยา สาม วัน หลังจากนั้นให้รับประทานต่อไปอีก สิบ วัน แล้วก็พักอีก สาม วัน แล้วค่อยรับประทานต่อไปอีก สิบ วัน อาการของหอบหืดจะดีขึ้น เจ็ด ทั้งต้นช่วยรักษาไอหืดเรื้อรัง แปด ช่วยแก้อาการเจ็บคอด้วยการใช้โทงเทง ยี่สิบห้า กรัม นำมาต้มกับน้ำ ใช้เป็นยาอมกลั้วคอบ้วนปาก เก้า ใช้แก้อาการปวดศีรษะ สิบ ใช้ฝนหยอดตา แก้ตาแฉะ แก้ปวดเคืองในลูกตา แก้ตาอักเสบ สิบเอ็ด ใช้รักษาคางทูม สิบสอง ช่วยแก้เหงือกบวม ด้วยการใช้โทงเทง ยี่สิบห้า กรัม นำมาต้มกับน้ำ ใช้เป็นยาอมกลั้วคอบ้วนปาก สิบสาม ใช้เป็นยารักษาแผลในปาก ด้วยการใช้เยื่อหุ้มผลแห้งที่เอาเมล็ดออกแล้วหนัก สิบ กรัม และเปลือกส้ม หก กรัม นำมาต้มกับน้ำผสมกับน้ำตาลกรวดให้พอหวานเล็กน้อย แล้วใช้ดื่มแทนน้ำ สิบสี่ ใช้แก้คออักเสบ แก้ต่อมน้ำลายอักเสบ หรือต่อมทอนซิลอักเสบ ด้วยการใช้ทั้งต้น นำมาตำละลายกับเหล้า ใช้สำลีชุบน้ำยาอมไว้ข้างแก้ม แล้วกลืนน้ำผ่านลำคอทีละน้อย จะช่วยแก้ต่อมน้ำลายอักเสบ หรือจะละลายกับน้ำส้มสายชูก็ได้ จะช่วยแก้อาการอักเสบในลำคอได้ดีมาก สิบห้า ช่วยรักษาโรคคอตีบ สิบหก ช่วยแก้ฝีในคอด้วยการใช้ทั้งต้นมาตำละลายกับเหล้า ใช้สำลีชุบน้ำอมไว้ข้างแก้มแล้วค่อยๆกลืนน้ำผ่านลำคอทีละน้อย สิบเจ็ด ใช้แก้โรคช่องปากอักเสบ ลิ้นอักเสบ สิบแปด แก้โรคเสียงแหบต่างๆ สิบเก้า ใช้แก้เสมหะเป็นสีเหลือง ยี่สิบ ใบมีรสเปรี้ยว ใช้เป็นยาแก้น้ำลายพิการ ยี่สิบเอ็ด ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้หลอดลมอักเสบ โดยใช้ต้นสด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทานวันละ สาม ครั้งติดต่อกัน สิบ วัน ยี่สิบสอง ใช้เป็นยาแก้ปวดหู ใช้ทั้งต้นเป็นยาแก้บิด โดยการใช้โทงเทง สามสิบห้า กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทานวันละ สอง ครั้ง โดยให้รับประทานติดต่อกันเป็นเวลา หนึ่งถึงสี่ วัน ยี่สิบสี่ ใช้รากเป็นยาขับพยาธิ ยี่สิบห้า ใช้เป็นยาระบาย ยี่สิบหก ทั้งต้นเป็นยาขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะแสบร้อน ยี่สิบเจ็ด ช่วยแก้ปัสสาวะเป็นเลือด ยี่สิบแปด แก้น้ำปัสสาวะเป็นสีเหลือง ยี่สิบเก้า ช่วยแก้ลูกอัณฑะร้อน สามสิบ เมล็ด ใช้เป็นยาแก้การเป็นหมัน สามสิบเอ็ด ทั้งต้นใช้ลดอาการบวม สามสิบสอง ช่วยรักษาดีซ่าน สามสิบสาม ช่วยรักษาโรคผิวหนัง ช่วยรักษาผิวหนังเป็นตุ่มหนอง สามสิบสี่ ใช้เป็นยาแก้ปวดแสบปวดร้อน สามสิบห้า ทั้งต้นใช้ภายนอกเป็นยาแก้ฝี แก้ฝีหนอง บ้างว่าใช้ใบและผลเป็นยารักษาฝี สามสิบหก ทั้งต้นใช้รักษาแผลมีหนอง บ้างว่าใช้ใบและผลทำเป็นยาทาแก้แผลเปื่อย สามสิบเจ็ด ช่วยแก้อาการฟกช้ำบวมอักเสบ สามสิบแปด ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้เล็บขบ สามสิบเก้า ใช้เป็นยาแก้พิษ ประโยชน์ของผลโทงเทงฝรั่ง ข้อ สี่สิบ ผลสุกของโทงเทงสามารถนำมารับประทานได้มีรสหวานอมเปรี้ยว สี่สิบเอ็ด ผลของโทงเทงฝรั่งนำมาเป่าลมเล่น แล้วจะทำให้แตกเป็นของเล่นเด็ก สี่สิบสอง ด้วยคุณสมบัติของโทงเทงที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง จึงได้มีการคิดค้นตำรับยารักษาโรคมะเร็งที่มีส่วนผสมของโทงเทงอยู่ในองค์ประกอบหลักด้วย ข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรโทงเทงฝรั่ง สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานสมุนไพรชนิดนี้ การรับประทานสมุนไพรโทงเทงในช่วง หนึ่งถึงห้า วันแรก บางคนอาจจะมีอาการเวียนศีรษะ นอนไม่หลับ อึดอัดหงุดหงิด หลังจากนั้นอาการเหล่านี้จะค่อยๆหายไป กลีบเลี้ยงของต้นมีสารพิษโซลานิน ซึ่งสามารถก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหารได้ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว หลายชั่วโมงผู้ป่วยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนที่ปากและคอหอย คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร ปวดท้อง ท้องร่วง อุณหภูมิร่างกายสูง เป็นต้น ถ้ายังไม่อาเจียนออกจำเป็นต้องล้างท้องให้น้ำเกลือ ระวังอาการไตวาย ให้ยาเคลือบกระเพาะอาหาร ถ้ามีการชักแพทย์จะให้ยาแก้ชัก ค่ะทุกคนนั่นก็เป็นสรรพคุณของต้นโทงเทงฝรั่งนะคะ และก็มีข้อควรระวังต่อท้ายด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่สนใจสมุนไพรตัวนี้อยู่นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ